เหตุการณ์ เมื่อวานใช่ไหมที่ว่าไป ถีบรถซาเล้งอะพี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
อ๋อเมื่อวานตอนเย็นครับช่วงเร่งด่วนเย็นก็ อำนวยความสะดวกการจราจรอยู่พอดีเห็นลุง รถเสียอยู่มีน้องคนหนึ่งลงมาจากรถเก๋ง
ครับ
มาลงมาช่วยลุง
ครับ
แล้วผมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
แล้วผมก็ลงเดินเข้าไปช่วย
ครับ
ก็เลยถามลุงลุงจะไปไหนลุง ลุงจะไปกรอกน้ำรถเสียแล้วก็อาสาพาลุงไปร้านซ่อมครับ
ครับ
ยันไปร้านซ่อม ก็ซ่อมจนเสร็จนะครับแล้วก็แยกย้าย
ลุงแกมันรถเสียลักษณะเป็นยังไงจอดกลางไฟแดงหรือว่ายังไงครับพี่
กลางไฟแดงแล้วมีน้องคนหนึ่งครับน่ารักน่ารักมากก็คือลงมาจากรถเก๋ง
ครับ
ลงมาช่วยลุงก่อนผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วผมเห็นละผมก็เลยเดินไปช่วยต่อน้องเขาก็เลยไปผมก็เลยยัน พ่วงข้างไปส่งที่ร้านซ่อมครับ
ครับ
รถสตาร์ทไม่ติดไปเปลี่ยนน่าเปลี่ยนหัวเทียน
เห็นว่ามีการช่วยออกค่าซ่อมอะไรด้วยใช่ไหมพี่
ครับก็อาสาจ่ายให้ครับเพราะว่าลุงแกก็นะผมก็น่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เราช่วยได้ช่วยครับ
ครับ อันนี้สำหรับมุมมองด้านลบของจราจรของหาดใหญ่เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างหรือว่าเราอยากฝากประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างครับเกี่ยวกับงานจราจรของโรงพักหาดใหญ่ครับพี่
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ปฏิบัติให้ถูกกฎครับสวมหมวกคาดเข็มขัดนิรภัยครับ
ครับ ครับ
ทำใบขับขี่
ครับ
ก็แค่นั้นนะครับก็ทำใบขับขี่ขับรถ
สำหรับ
ก็
จราจรที่ช่วยเหลือ มีแบบนี้มีอยู่ตลอดใช่ไหมหรือว่ายังไงไหม
มีตลอดครับมีตลอดเราเห็นช่วยครับเราช่วยตลอดไม่ปล่อยผ่าน
ครับ
ก็เห็นก็ช่วยตลอดบนท้องถนน ก็
สำหรับพี่นี่ที่เห็นทั้งออกเป็นภาพก็มีไม่มีภาพก็มีใช่ไหม เราช่วยเกือบทุกวันเลยใช่ไหมชาวบ้านที่เดือดร้อนนี่
เห็นผมช่วยทุกก็ผมช่วยตลอดนะถ้าผมเห็นนะครับถ้าผมเห็นก็ช่วยได้ก็ช่วยหรือเขาแจ้งมาทางวิทยุเราก็ไปช่วยครับ
ครับ ครับ
ขอให้แจ้งมาเราก็รีบไป
ครับ
ทุกเคสครับ